โอ๊ยสิล่มบ่จัก <laughs> คุณยายมันล่มเด้ ตั้งกล้องก่อนเด้อค่ะ โอ้ยให้มันล่ม มาสิมาหาตกเบ็ดนะคะ มาค่ะมาตกเบ็ดกัน ไปเอา
โอ้ยมันคือลมแท้ล่ะ
โอ้มัน
จะลมสิอีพ่ออีแม่เอ้ย
เสียไปใต้
โอ้
เบิก เนาะมันลงไง แน่ โอ้ย
คือว่าบ่มีแนวหล่อมันบ่
โอ้ย มันสิกินแล้วได้ปะ เอาว่าอาหารหยอดลงดู ตกอยู่ผาจักว่าดีกว่า
ไปหาให้ที่มันเป็นจังซี่นะ มันบ่มีบ่อนฟ้อนอันนี้เลยนะ
ให้ไร
ไปไปเลาะเบิ่ง
ไปย่างไป
มันบ่มีบ่อนที่มาป้อนอันนี้เลย
นี่ได้ของแจมันนี่ เฮ้ยพี่น้องเอ๋ย ได้กินบ่แนวนี้
หวานบ่น
ลองว่ามันดู
โอ้ ธรรมชาติ
<laughs>
บ่ได้คือคิดเด้เนาะ
เออ มันบ่มาบ่เอ้า
มาแล้ว
ฮะ ยังบ่มาอยู่ <laughs> อาสิได้พอโตบ่เอ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพบกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าจ้า อยู่ทุ่งนาอำลาพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลังสิย่างไปหาอัน หมากคูน มา เอาข้าวมาตกมันแล้วมันบ่กิน ต้องไปหาด้วงคูนก่อน ใช้ต้นมะคูนน่ะ
ต้นนึงน่ะอยู่พุ่น
ต้นมันคือสิบ่มี ข้าวนี่แหละงามอีหลีนะ กำลังตามหาหมากคูณด้วงคูณนะคะ
โอ้คือได้กินบ่ได้เนี่ย
บ่ส่งเว้ย มันมีบ่
อ้าวเธอมันหล่นเบิด
หล่นก็มีค่ะมันมีหมากมัน หมากหล่นมันอะไรมันจะมีดวง ทุ่งนาเขียวขจีเลย เบิ่งดู มีไหม
บ่เป็นตามี
เป็นแต่มีหมากเนาะ หมากคูนนี่ก็ไปจากได้ก็หายากได้ บ่มีซะ
วังกี้นี่มึงเพิ่นเป็นดอกแล้วยังบ่เป็นหมากอู้
<laughs> เนาะ
หือ
มีบ่
มีคนละอัน แต่มันตัดเบิดแหละ
หารถเก็บมาเบิ่งก่อน มาทุบเบิ่ง
หา
เดี๋ยวนะบ่ เอามาทุบเบิ่งเฮ้ย
บ่มีอ่องได้ในเจียม
เอามาโลดนะมาทุบเบิ่ง
ต้นหนึ่งอยู่เทิงหูก็บ่เป็นตามีเด้
เออนะ
สบายดีทุกคน
หักมึงด้วย นะมีอยู่จัก
กระเด้งเลย
ค่อยๆทุบ มันอยู่ในนั้น
มันบ่มีโป่งเลย
น่าสิมีอยู่ประจักบ่มีป้องก็มีนะ
เอากัดเบิ่ง
บ่แล้วเหไม่ทุบ ไป ทุบเบิ่ง
พอเด้
ท่อแล้วบ่ได้ บ่ได้กินดอกมันเนี่ยเบิ่งแล้ว
เราก็ว่าอยู่
<laughs> สิ่งแห้งก็บ่ได้เด้เปลี่ยนมืดๆยาบๆยาบๆ
อย่าลบบ่ให้หน้าเด้
บ่ล่มดอก ใจนางขาวคือว่าสิลงมายังกวดเงินบ่แล้วบ่ ยังมาแต่ปากซอง เป็นไงล่ะนี่กระจุกขนาด จะมาคันใดวะ หามาคูณก็บ่ได้โอ้ย บ่
มีหมากเดียวบ่มีฮอดลูก
เสี่ยวยังมาตกมันบัดนี้ หัวอาหารมันยังบ่มากินเนาะ <laughs> ผ่านหัวอาหารมันก็บ่มาใกล้แต่ปากก็ได้ ปานนั้นเพิ่นบ่มโกเก็กโกเก็บอยู่เนาะ
เป้งน้ำเอาไป
เป้งลงเงินพู้นแหละโต้งพู้นแหละ
เป้งให้น้ำมันแห้งแล้วงมไป
<laughs> โอ้ย เราต้องไปหาด้วงคูณไว้ก่อน ก่อนสิมาน่ะ หัวอาหารมันก็ยังบ่สนแล้วมันสิไปสนหยัง <laughs>
โอ้ยไม่หมานเลยไปเตรียมตัวมาใหม่ก่อนพี่น้อง
เออ
มันก็อยากโพดในป่าแตกสดๆบ่มากินจักโต
กินตัวหนึ่งก็รุดซ้ำบ่
อือ
<laughs>
ดึงไปภาวะรูดไปแล้วอีกที่สองกอต้นเขาไว้
น่ะเสียงปลาน่ะ ปลาบักหลายหักบ่กินเบ็ดเฮา
ลงไปงมเลยเจี๊ยบ มาหาเห็ดตุ่มดักปลาปะ
ตุ้มมื้อนั้นเธอไปใส่อัน ตุ้มมันกุ้งอยู่ไส
อยู่ในหนองนี่แหละหนอง
แต่ว่ากุ้งมีตัวใหญ่เนาะ
มันแพง
อ๋อมาป้อนปุ๊บก็ได้ปั๊บ
อันนี้เป็นปลาเค็งนาหรือปลาเค็งพันธุ์
ปลาเค็ม
พันบน
ปลาเค็งนาบ่
เต้าข่อยปล่อยพันนะหาธงเด้
อุ๊ยปลา ปลาเค็งพันแล้วนั่นนี่น่ะสีทองอื้อ
เหลืองเหลืองเนาะ สีทองทองเออปลาเค็งคำหั่นเด้โอ้ยตัวใหญ่ซ้ำนี่แหละเด้ออะลองลองเบิ่งป่าเจ้าของเลี้ยงฮอดเดือนแล้วบ่วะนี่
ตอน ตอนเธอป้อนตัวส่ำใดน้อยๆบ่
อืม
เอ้า
ก็น้อยซ้ำนี่แหละซ้ำเล็บอยู่บ่ถือว่าใหญ่อยู่เด้นี่
เออใหญ่ไว้เลย
ปลดมาได้ละบัดนี่
ปลดออกติล่ะ
สิบ่ได้เอามือปิ้งซะบ่
บ่ทำมาขาวเลิกเถอะบ่
เลิกแล้วได้แม่เจี๊ยบเห็นได้
ตายแล้ว
ปลดให้หน่อยติ จากที่ลองดีๆโอ้ยอีหล่า
โอ้
มันก็สิกลืนไวโพดทางกระดึง
ป๊าดตัวมันลงเลิกอีหลี เธอ สิปลดได้ปะเนี่ย เธอ โอ้ย มันอยู่เลิกแท้ว่ะ
ก็สิกลืนไวโพดเกลือซุมื้อซุเว็นก็มึงสิกลืนเข้าไปหยังกะดอก
พุ่นน่ะมันอยู่
ตัดทางหมักเบ็ดบ่
อืม มันอยู่ในผู้รูปผู้ แกะก็บ่ถึงฉันจิบบ่ได้
เฮาน่ะเล็บแต่มันบ่แม่นเล็บอีหลีแล้วมันหยิบบ่ได้
เออ เออ โอ้ย หยิบได้อยู่
เป็นเวรอีก
<laughs>
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่
เออสัตว์ขึ้นมา
ย่า
สัตว์ขึ้นมา
ย่า
เอ้ย
ก็คง
ปล่อยไป
เจ็บบ่
บ่เจ็บอีหล่าบ่เจ็บ
รอดบ่ล่ะนะ
<laughs>
รอดบ่ล่ะฮะแม่บอกให้ไว้
ไปบ่
เอาไปละ
ไปแล้ว
อยากเบิ่งปลาตะเพียนเดี๋ยวมันสิกินอยู่บ่
โอ้น่ะน่ะน่ะ ยุ่มยับยุ่มยับอยู่พุ่นน่ะ ปลาปลาเลี้ยงเฮ้ย เธอปล่อยน่ะปลาเค็งบ่
ปลาเข็งกับปลา ตะเพียน แล้วก็ปลานิลแล้วเขาแถมปลานวลจันทร์กับจักปลาอย่างอีก
พุ่นน่ะ จักทงปล่อยนี่นะ
แปด
แปดทงพุ่นน่ะ
สิบแปด
สิบแปดทงพุ่นน่ะ
จ้ะ
ป้า
ตะเพียนตะเพียนตะเพียน ปลายังว่าดึงนะ
ทันทีดึง
เอาเลยบ่
นี่
บ่เขามันใหญ่เนาะ
เขาไม่ใหญ่โพดมัน นั่นนั่นนั่น มองมะฮุ่งใบมะฮุ่งนะ นี่ดึงไปบ่ ประทานแซ่บ มันใหญ่โพด อืม บ่แม่นพืช ดึงแล้ว ยัง มันอยู่ในกอขาว เบ็ดมันอยู่ในกอขาวมันบ่เห็น ใช่เลยนี่ ปัดเอารีบบ่กินบ่ พอดีปากมันปับใส่แล้วนะ มันกินใบมะฮุ่ง เพื่อเกี่ยวเขาแล้วมัน บ่แห้งบ่พอน้ำ
มันใส่ได้เด้มีโซลาร์เซลล์ โอ้ยเบิ่งตีนะ
เอาลงดีๆ ถ้าเบิ่งป้อมมัน ป้อมมันดึงยอกยอกยอก
มันเป็นอะไรบ้าง ไม่ได้กินได้เที่ยงนะเธอ
ที่มันบวนบวนบวน บ่มาแล้ว ไปพูดไปนะ เป็ดก็มันบ่หนักเนาะมันปิวเนาะ
มันยาวปวดสายมาเนาะ
บ่ยากดอกมันลมนะ ป้อมมันนั่น ป้อมมันก็เบากระดอกเลย โอ้ย
เตรียมเสร็จใช่ไหม ไม่ใช่ โอ้
<laughs>
คิดว่ามีตัวมาแล้วเนี่ย
พอแล้วมันเจ็บปากมันนะ ในเวียด <laughs> พอแล้วในเวียด <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย หากคิดปากก็บ่ได้ปากพอโต
คือประมาณ
<laughs> บ่มาแล้วบ่มีแนว บ่มีแนวล่อมันเลยโอ้ยมีมันก็บ่มาคือว่าแหละเนาะขนาดเอาหัวอาหารว่านลงมันยังบ่มา โอ้ย บ่ทันได้กลับบ้านกลับช่องอยู่พี่น้องเอ้ย
เสือฝาเขานะ
เกลือโลด ต้องไปหามาคูณ
มาแล้วเรียกผมก็ลืมมาลืม
โอ้
เด้ปลาตะเพียนนะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ง่ายเลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใส่นั่น โอ้ โอ้
ตอด เอาเขาเนี่ย
ต้องเกลือคู่มือบ่เนี่ย
เกลืออยู่นะคะมันใหญ่อยู่ ใหญ่ประมาณสมมุติว่าเกลือประมาณศอกหนึ่งแล้วก็พอหั่นเด้
บ่จักสอบบ่ทันสอบบ่
บ่ทันหากะซื้อมา
โอ้ยมันก็ใหญ่เติบเลยเด้
ขณะนี้คือบ่ทันได้เกลือหัวอาหารเลย
บ่เด้ตัวบักใหญ่เด้อ
หากะสิมาเริ่มเกลือเมื่อวานนี่
พุ่นน่ะ
นี่ โอ้ยคนเขาแถวกอเขานะ เริ่มกินเขาเด้อ
เสียงไป
เชื่อมั้งจ้อย
เขามาแต่ไส
ใช่อีกนี่
เขามาแต่ไส
ไม่เจี๊ยบเอาขวดหัวอาหารให้ทึมจะลงมา ได้เครื่องหัวจะมาเลย
แป๊บนึง ไปล่ะ โอ้ย อืม
ขอบคุณค่ะ
มาแต่ไสจ้อย
มาเกลือป่าเร็ว
มาแต่ไส
คิดเบ็ดเอาน้ำ
คิดแล้วมันบ่กิน
มันกินแล้วตัวนี้นี่
มาสิคิด
มันก็เจ็บ
คิดโลดแหละคือมันสิถึก
คิดเอามากินเลย
คิดเอาโลดจ้อยตัวใหญ่เด้อ
<laughs> เจ้าเสือยังคิดนะคะ
อาหารปลามันก็กินเลย คิดเอาปลาดุก
คิดเอาปลาดุกเด้อ อ๋อ
ก็เอาตัวนี้
ก่อนว่าแต่ไส พากันมาแต่ไส
กินไหม
ใส่เบ็ดอิหยัง ปลาไปใส่มาเลย ใส่เท่าไหร่
เกลือปลา
มื้อแรกไปยามบ่บัด
คิดเป็ดอยู่บ่ได้คิดเบ็ด คิดเยอะ
คิด
เดี๋ยวมันบุกิน
ไปใส่เบ็ดนำมื้อน่ะ
จับกล้องซื่อๆ
เออ ให้น้องทำ
ก่อนบ่ลงบ่
ใส่เลย
นี่กันนี่กันนี่กันบ่
พุ่นน่ะ แซวๆอยู่พี่ทำ
มันมันไหลมันไหลเขาในป่าเขามันก็เข้าป่า
โอ้ย
มันเข้าในต้นเขา
แล้วก็น้ำหน่อยโผล่มาจากเนาะ
ฮะ
น้ำให้นา
เจ้ายังคิดเลย
เธอมาคอยบ่น่ะ
แม่นจ้า
หอยน้อยเนาะ
ใช่แล้ว
โอ้ยลูกมันกำลังกันนั้น หอยจูบหรือหอยกว้างนะ
จังว่าเขาน่าจะเป็นหอยกวางนะ เขาน่ะเอาหอยกวางมาปล่อย
เออน่าจะเป็น โอ้ยกำลังขึ้นเลยหอยนะ หลายได้
คอยมาปล่อยหาสามคน กูคิดก็คิด
มันไม่เห็นกินเลยอ่ะ
ไม่กินเลย
มันกินหัวอาหารอยู่จักน้อย
เรื่องเนี้ยมันเอาไป
มันบ่มีอันนั้นมันสิกินบ่ทำ ไปไปคิดจนเมื่อยแล้วเมื่อกี้นี่ ยังบ่ได้จักโต
เอ้ามันหลอนอันนี้เลย
มันหลอนแล้วมันเปื่อยเบิด มันเบิ่งมันก็เห็นในบ่คิดก็ได้นะ เมื่อกี้ข้อยคิดเบิ่งแล้วปลาเค็งมากิน
อยากได้ปลาดุกยังวะ
พูนๆไปคิดอยู่อันนั้นนั่นจังตัวใหญ่
แก
เดี๋ยว ในเฮือนนำ เอากระใหญ่ตัว
<laughs>
ไม่เนี่ย งมในน้ำ
ปลาดุกมีตัวใหญ่
นั่นเจ้างมเอาในน้ำนั่นมันเสียน้ำแล้วแล้ว
มันจะปักง่ายเนาะ
เออ
อืม
จะปักง่าย โอ้
พวกนี้มันมาเลยจิ้วเจ้าจิ้วเจ้า
นี่กันนี่กันนี่จะบ่
ที่จริงแล้วมันอยู่ทั่วไหนาพวกบริกินกะลายดิ
โอ้ยพวกบ่ได้กินมันมันพวกมันมากินนี่น้อยเดียวเลยนะ
อืมมันทันได้เคยเลย
ก็ต้องตีน้ำมัน
พวกนี้มันอยู่แถวนี้ตลอดเคยว่านน้ำแล้วมันก็กิน เดี๋ยวนี้ทำปลาตะเพียนได้ด้วย
ใหญ่แล้ว
มันจะข้ามซองนิ้ว ฮอดเดือนแล้วบ่ค่อยปล่อยปลาทันได้ฮอดเดือนบ่จักว่า ฮอดก็ประมาณอยากฮอดนี่แหละ
สองอาทิตย์ เอามันคือรุดเลย
ก็ถือว่ามันใหญ่ไวเดะเนาะมันทันได้เกลือปลาเค็งเอาขึ้นมามันก็ใหญ่กว่าในมือแล้ว
เอามาเบิ่ง
<laughs>
คือห้องยังพละอัดลงไปเพื่อน มันชี้ น่ะตัวข้างล่างน่ะพันหนึ่ง
เด้นะคันน้อยนะ
ก็ไม่เห็น
โอ้ย
คิดได้แล้วเอาไปใช้แบบนี้
ให้มันได้ก่อนเถอะ
ปล่อยไป เป็นมันว่า
คิดได้แล้วก็ปล่อย
ไม่ต้องบินให้สูง
อย่างไข่ขาว
จงบินเอา
อุ้ยหมักหุ่ง
โอ้ย
ที่เราจะบินไว
คือหลายแท้นั่นนะ
ฮะ
ต้นเตี้ยๆนี่
ถ้าที่ยิงไม่จำเป็น
เนาะ ดกดกหมะฮุ่งน่ะ
ต้องเหมือนใคร
คือตำบักหุ่งแซ่บๆจังวะ
แค่ยิงไปให้โดนหัวเท่านั้นพอ
พอเราอยากแต่เมื่อคืนเราก็ได้กินอยู่
ตำบักหุ่งนะ กินตอนใด
โอเคมันไม่ได้
วางเที่ยงเลยเด้อ ข้ามจะตีน้ำจอมๆดู
บ่ได้อ๋อมามาใช่เนาะ
มันสิไปบ่ได้
เที่ยงน่ะเธอลงไปกินข้าวอยู่พุ่นหรืออยู่กินอยู่เทื่อเที่ยงเธอ
กินอยู่พุ่นเพราะเราไปขุดลักอันนั้นเฮ็ดลี่
ดูคลิป ดูคลิปแล้วจัง
โอ้ย
เบื่อคลิปเบื่อคลิป กังวลว่าเขาสิปลดบ่ได้เลย
ไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ
สับปดปะ อุ้ย
โอ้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 
ตายเลย ตายเลย
<laughs>
ได้ไหม ได้ไหม